ถ้าเกิดเฮานี่ เฮาสิเลือกเอาหยังก็ให้เบิ่งนิสัยสันดานเฮา ครูบาอาจารย์ก็ตรงกับนิสัยสันดานเฮาบ่ ถามว่าตรงส่วนหนึ่งชอบเป็นความพอใจ แต่เมื่อก่อนเป็นจั่งซี้ ความพอใจชอบจึงเข้าหา ถูกบ่ ฮ้ายกูบ่เข้าหาแม่นบ่ ย้านแม่นบ่ มาฟังหลวงปู่คำสุขเพิ่นเว้าคำหนึ่งว่า พระเน่าแต่บ่ทันได้บวช หลวงปู่ หลวงปู่ พี่ตะวันฮ้าย ฮ้ายหมู่ผมคือเข้าหาผู้แม่นแล้ว เขาฮ้ายเอาบ่แม่นฮ้ายทิ้ง เนี่ย เฮาพิจารณาเด้ ถืก เพราะว่าเฮาฮ้ายนี่ คือเฮานี่แหละ เฮาฮ้ายให้ลูกให้เต้านี่ ย้อนหยัง ฮักแม่นบ่ค่อยฮ้าย ฮักแม่นบ่ค่อยสอน
ถ้าบ่ฮ้าย
คันกูวางมึงแล้วนี่คือกูบ่สอนมึงแล้วแม่นบ่ ซังนี่กูบ่เว้าแล้วแม่นบ่ แต่ในเรื่องทางพระทางธรรมบ่ต้องมาเอาซังใส่เพิ่น เพิ่นแค่อุเบกขาวางเฉยเสีย คือที่เว้าให้ฟังว่าหั่น คือที่พระพุทธเจ้าคว่ำบาตรในฉันนะ เฮาสมัยนี้ที่หยังก็ที่ว่า เฮ้ย กูกรวดน้ำคว่ำปึ๊บไปโลด คว่ำขันนี่มันไปโลด โง่ คำเว้านั่นคือการเอากรรมกันเด้อ จองเวรเนี่ย มันบ่ขาดจากใจเห็นบ่ มันเป็นรูปธรรมในการเฮ็ด เฮ็ดให้คนอื่นได้รับรู้เนี่ย มันบ่แม่น แต่พระพุทธเจ้าประชุมสงฆ์ปั๊บ ชนะเป็นผู้ดื้อรั้นสอนบ่เอาแม่นบ่ ชนะเป็นหยังค่อยดื้อรั้น ดื้อรั้นแล้ว กูเป็นคนพาขี่ม้าพาพระองค์มาบวช ม้ากัณฐกะ อกแตกตาย ชนะไป เอ๊ะ เขาสิว่ากูฆ่าม้าทิ้ง เขาสิว่ากูลักสมบัติของพระพุทธองค์ให้เอากลับวัง บ่ดอกเว้ย มาคิดได้ นั่นก็ปัญญาของชนะเด้ ที่คิดได้ชอบตอนนั้น แต่มันเป็นปัญญาทางโลกอยู่ ที่เพิ่นใช้คำว่าโลกี ปัญญาโลกี คิดได้ บุญเพิ่นมีมันเถาะ เพิ่นก็หันกลับมาบวชพระพุทธเจ้า แต่เมื่อบวชแล้ว ความหลงมันครอบงำ ทุกคนมีความหลงเบิด พวกบวชเนี่ย พวกแม่ชี พวกอีหยังที่เฮาเว้ากัน ขึ้นธรรมาสน์เทศน์เนี่ย ยังแต่หลง
จั่งว่าหนูเห็นแล้ว
บ่แม่นได้ด้วยหลงด้วยตัวเองนะ หลงด้วยผู้ที่ปกครองเพิ่นน่ะ เจ้าอาวาสแนะนำน่ะ ให้เขามากเกินไป บ่ คือที่เฮาสอนว่าลูกว่าหลานเฮาสอนลูกตามใจมัน แล้วแต่มันจะตัดสินใจ เด็กน้อยมันสิมีวุฒิภาวะอีหยัง มันได้อีหยัง จั่งน้ำพริกมันบ่ทันได้ถึง 13 เลย แล้วแต่มันจะตัดสินใจไปเผชิญชีวิต คือกัน ครูบาอาจารย์ที่เป็นอยู่ในเจ้าอาวาสนี่ แม่ชีบวชมาบ่เท่าใด หาลางคนเขาเว้าเก่งท่องมา เฮ็ดจั่งใดซั่น เอา พอกำกานี่ขึ้นธรรมาสน์เทศน์เหรอ ลาวคือบ่เทศน์เอาโลดคนซั่นบัดนี้ เอา คือให้แม่ชีซั่น คือบ่ให้พระแนะนำพระหม่องใดดีไปโลด บ่ต้องมาละ เอากับอาตมาผู้เดียวที่ขี้คร้านเทศน์ ไปเบิ่งเลย เจ้าว่าผู้ใดดี พิจารณาเอาโลด ว่าซั่นโลดแหม ถามว่าแม่ชีเทศน์ได้บ่ ได้ แต่จะถึงขึ้นธรรมาสน์เถอะเว้ย มันบ่คือ
ขัดสมาธิ
ขัดสมาธิใส่เอาคักๆ มันก็บ่คือเด้ มันบ่แม่น มันต้องสำรวมสังวร